คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทุกตัวเลขที่ทำขึ้น ได้มาจากการคำนวณ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เมื่อทราบแล้วเชิญเข้าไปรับชมด้วยกันเลยครับ
สวัสดีครับ มาครับผม ก็ขอโทษขออภัยครับผม จับให้ไม่ถูกครับไม่รู้จะพูดยังไงแก้ตัวยังไงครับเพราะว่า หลักสูตรเดินดีมากเลยแต่ว่าผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็คือ นี่ครับก็ดูครับ สูตรก็เข้านะครับก็มีศูนย์เก้าอยู่นะครับ ความจริง สูตรเด่นของเราครับก็แม่นนะครับสูตรเด่นของเรา นะครับ สูตรเด่นบนล่างเน้นล่างครับนี่ครับ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะครับ นะครับ สูตรเด่นบนล่างเน้นล่างครับ ใครที่ต้องการก็แคปหน้าจอเลยครับวิธีการทำครับเข้ามาทั้งหมดยี่สิบหกงวดครับงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดครับจะเข้าไหมครับ งวดที่แล้วนะครับเห็นไหมครับ งวดที่แล้วนะครับ งวดสองพฤษภาคมครับ ออกงวดเมื่อกี้ครับศูนย์เก้านะครับ ก็คำนวณได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งครับ สูตรเด่นบนล่างเน้นล่างครับ สูตรนี้ส่วนมากจะมาล่างครับ เพราะว่าบนไม่มานานแล้วนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนานแล้วนะครับ สูตรนี้จะเน้นล่างนะครับ ไม่น่าพลาดเลยครับง่ายๆเลยครับ เห็นไหมเข้า สูตรได้ศูนย์และหนึ่ง แต่ทำไม นี่ครับดูนะครับทำไมเราไม่ถูก ทำไมเราไม่ถูก นี่ครับศูนย์เก้าทำไมไม่ถูกก็คือนี่ครับ พอเราจะใช้เลขศูนย์ครับ จะได้มาศูนย์เก้านะครับแต่ว่าเราไม่ใช้เพราะอะไรเพราะว่า สูตรดับของเรานะครับมันโกหกนะครับ สูตรดับโกหกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็เลยไม่ใช้เลขศูนย์ แล้วทำไมเลขหนึ่งเราจะใช้ทำไมไม่ใช้เลขหนึ่งครับ ถ้าใครดูตั้งแต่เริ่มต้นเราจะรู้ครับจะรู้ว่าทำไมผิดพลาดเพราะอะไร เลขหนึ่งเราไม่มีในสูตรคำนวณครับเห็นไหมครับเลขหนึ่งไม่มีครับเด่นสองและห้านะครับ เห็นไหมครับเด่นสองและห้าที่ผมวงกลมไว้ครับ เห็นไหมครับความจริงสูตรของเราเข้า สูตรเก็บตังก็เข้าครับเข้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้านะครับ สูตรสั่งก๋วยเตี๋ยวรอครับก็เข้าที่สี่สองนะครับเห็นไหมครับ สูตรเข้านะครับแต่ จับไม่ได้ครับเอาครับงวดนี้ดูใหม่ครับ ดูใหม่เอาใหม่ครับไม่ต้อง ถ้าพูดไปเยอะมันก็ยาวนะครับก็ มาดูวิธีการทำสูตรกันเลยนะครับ แต่งวดนี้ผมก็มองเห็นลึกๆนะครับ มองเห็นลึกๆไว้แล้วนะครับแต่ว่าผมก็เขียนไว้แล้วนะครับ งวดนี้นะครับ อ่าครับ ผมก็เขียนไว้รอแล้วครับ อ่าครับสูตรนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ใช้ครับหลักหมื่นครับบวกกันสองครั้งครับคือเลขห้าครับ บวกด้วยหลัก เลขร้อยครับของรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วย บวกด้วยหลักหน่วยครับ เลขท้ายสองตัวครับคือหลักหน่วยครับ และบวกด้วยหนึ่งคงที่ครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบหกนะครับ แล้วผมก็ ยี่สิบหกแล้วก็เพิ่มทีละสามครับสามนะครับเพิ่มสามเพิ่มหนึ่งเพิ่มสามเพิ่มหนึ่งครับตัวแรกก็เพิ่มสามครับ เก้าก็เป็นศูนย์ต่อมาก็เพิ่มสามครับเพิ่มหนึ่งครับ วันนี้ก็ได้เก้าศูนย์สามสี่มาครับ ผมก็จับมาวางครับ เก้าศูนย์สามสี่ นะครับ พอได้เก้าศูนย์สามสี่นะครับ เรามาดูสูตรที่สองครับ สูตรนี้ก็เดินดีครับงวดที่แล้วก็เข้านะครับเอาลืมให้ดูครับ งวดที่แล้วก็เข้าที่ ครับลืมให้ดูครับงวดที่แล้วก็เข้าที่นี่ครับ เก้าและศูนย์นะครับ เก้าและศูนย์ครับพอจะมาจับกับ สูตรนี้นะครับ ผมก็คำนวณไปแล้วครับคำนวณผิดบ่อยมากเลยเพราะว่าผมไปงานบวชมาครับไม่หลับไม่นอนครับก็เลย ยุ่งยากครับช่วงนี้ครับก็เลยผิดพลาดนะครับ เขียนผิดไปเยอะเลยครับ นี่ครับ หนึ่งเมษายนเพื่อจะออก พัดลมก็แรงก็ขออภัยครับ ถ้าไม่เปิดก็ร้อนนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เข้าที่เลขเก้าครับก็คือศูนย์เก้าครับ ก็วิธีการทำครับก็ ทำนี้นะครับ ใช้หลักสิบบวกสองครับ งวดนี้นะครับ สี่บวกสองนะครับเท่ากับหกครับ ก็เพิ่มทีละสองครับหกก็เป็นแปดเป็นศูนย์เป็นสองเป็นสี่นะครับ งวดนี้นะครับ หกแปดศูนย์สองสี่ครับผมก็ได้เขียนลงไปแล้วครับ แล้วเลขมันซ้ำกันครับ ซ้ำเลขศูนย์ เลขสองเลขสี่นะครับ ศูนย์และสี่ศูนย์และ สี่ซ้ำกันครับก็เลย ไม่เอาครับคู่นี้ไม่เอามันเหมือนกันครับ ก็เลยเอาเลขที่มันต่างกันครับก็คือนี่ครับเก้าศูนย์สี่สามกับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ สูตรต่อไปนะครับ สูตรนี้ก็เดินดีเดินมายาวคู่กันนะครับคู่กัน ต้องย้อนหลังไปดูครับสูตรนี้จะเข้าดีมากเลยครับคู่กันเลยครับ สามสูตรนี้ไม่ค่อยพลาดนะครับถ้าพลาดแล้วเขาก็จะมายาวนะครับเห็นไหมครับ งวดที่แล้วก็เข้ามาที่ เห็นไหมครับเลขเก้าครับ ครับดังนั้นงวดนี้ครับผมก็เลย ใช้สูตรนี้ครับก็ได้ที่สองสี่เจ็ดแปดครับ นี่ครับบวกเลยครับผม หกบวกกันสองครั้งครับในหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ แล้วก็ตามนี้ครับผม เลขหน้าครั้งที่สองครับคือหลักร้อยครับแล้วก็เลขท้ายครั้งที่สองคือหลักร้อยเหมือนกันนะครับ บวกสองครับก็จะเป็นนะครับ หกบวกหกเท่ากับสิบสองครับ บวกห้า เป็นสิบเจ็ดนะครับ บวกสามครับ ยี่สิบครับ บวกสองคงที่ครับ สองครับ นี่ครับก็ได้สองครับ สี่เจ็ดแปดครับ สอง เพิ่มสองครับเป็นสี่ เพิ่มสามครับเป็นเจ็ด เพิ่มหนึ่งครับเป็นแปดนะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับนี้นะครับ เจ็ดเก้าสองสามครับเห็นไหมครับการเพิ่มก็ในระดับนี้นะครับ เพิ่มสองเพิ่มสามเพิ่มหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ตัวเลขมาครับงวดนี้ งวดนี้ก็จะไม่ให้พลาดแล้วนะครับงวดนี้ ถ้าพลาดไม่จะว่าอย่างไงนะครับ แต่ก็อย่าหวังเกินไปครับก็ดูแค่แนวทางครับ ก็มันผิดพลาดเวลามันผิดพลาดมันผิดพลาดมาเยอะครับ งวดที่แล้วสูตรที่ผิดผิดที่สูตรดับงวดนี้ เลขนี่ของเราจะมาไหมเลขเด่นครับ ที่เราจะมาจับกันครับเลขเด่นของเรา งวดนี้ก็ก็เลยใช้ สูตรนี้ไขว้กับสูตรนี้ครับนี่ครับ เก้าสองเก้าสี่ เก้าเจ็ดเก้าแปดครับเราก็ได้มาแล้วครับเก้าสองเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยแล้วก็ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับเห็นไหมครับตามนี้เลยนะครับ ก็ ไล่ครบแล้วสิบหกหางครับทั้งหมดสิบหกหาง ครับ แล้วมาดู สูตรเด่นล่างเน้นล่างของเรางวดนี้นะครับ สูตรเด่นล่างเน้นล่างครับงวดนี้มาดูสูตรการทำสูตรครับผม ง่ายๆครับใช้รางวัลที่หนึ่งนี่ครับ หลักร้อยบวกหนึ่งครับคงที่ทุกครั้งครับหลักร้อยบวกหนึ่งคงที่ ได้เท่ากับ หลักร้อยก็คือหกนะครับหกสี่สองครับใช้แต่เลขหก หลักร้อย หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เขียนเพิ่มเป็น นับเพิ่มอีกหนึ่งครับเป็นแปดใช้สองตัวครับสองหลักนี้นะครับ เห็นไหมครับงวดนี้ง่ายๆเลยครับงวดนี้ง่ายๆเลย งวดนี้ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับ เน้นเจ็ดและแปดนะครับงวดนี้ก็ เอาไว้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ขีดขั้นไว้ให้เลยนะครับ แถวนี้คือเจ็ดนะครับแถวนี้คือแปดนะครับนี่ครับ เอาไว้พิจารณาครับเดี๋ยว จะพามาทำวันหลังนะครับ ทำวันข้างหน้าอีกครั้งนะครับ ก็จะเหลือนี้ครับ อืมครับเห็นไหมครับมันจะแบ่งล็อกไว้ให้เลยนะครับ นี่ครับ วันที่ สิบหกนะครับ พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องรอตัดพร้อมกันอีกทีนะครับว่า สูตรเด่นของเรา ที่เรารวมๆกันว่าจะออกตัวไหนครับ สูตรนี้ความจริงเขาไม่ค่อยพลาดอยู่แล้วนะครับนี่ครับ เขาก็จับคู่กันดีนะครับจับคู่กันดี ถ้าสี่สูตรนี้นะครับที่จับคู่กันดีครับที่ผมลากปากกาแดงๆมานะครับ เห็นไหมครับสี่ สี่คู่นี้ครับสูตรเสือนอนกินนะครับสูตรแรกสูตรที่สองสูตรเจ้ามือร้องไห้นะครับ สูตรที่สามสูตรเก็บตังค์สูตรที่สี่สูตรสั่งก๋วยเตี๋ยวรอนะครับ ก็มีทั้งหมด สี่สูตรนี้ครับถ้าเขาจับคู่กันได้ก็ถือว่าเข้านะครับ งวดนี้เราจะคำนวณไปพร้อมกันนะครับแต่วันนี้ก็ เวลาก็หมดก่อนครับไม่พอจะได้คำนวณครับ ต้องคำนวณดูว่าสูตรเราจะเด่นตัวไหนนะครับ และเลขเด่นที่มันไปตรงกับเลขเจ็ดเลขแปด ของสามสี่สูตรนี้ครับคือเลขอะไรนะครับ แล้วก็จะจับคู่กันอย่างนี้นะครับเหมือนงวดที่แล้วครับเห็นไหมครับ สี่สองก็เต็มๆครับ ศูนย์เก้านะครับ ถ้ามีในนี้ก็ถูกนะครับผม ส่วนมากเขาก็จะออกในในนี้ครับแต่ว่าจับยากนิดนึงนะครับจับยากนิดนึง แต่ข้างล่างคงไม่ยากนะครับข้างล่างไม่ยากเท่าไหร่แต่เรามันพลาดง่ายๆครับพลาดง่ายพลาดมาสองครั้งนะครับ ข้างล่างพลาดมาสองครั้งนะครับแต่ งวดที่แล้วบนก็ถูกนะครับถูกที่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับก็ถูกมานะครับ แต่งวดนี้นะครับก็ไม่น่าจะพลาดอีกนะครับ นี่ครับลองดูนะครับ แต่ก็ไม่ให้ความหวังอะไรมากมายครับก็ ดูและพิจารณาทุกครั้งนะครับก่อนท่านจะตัดสินใจครับว่า เลข ตรงใจตรงสเปคของท่านหรือไม่ครับ ก็อยากให้คำนวณไปด้วยกันนะครับจะได้รู้ครับว่า มันผิดตรงไหนนะครับถ้าย้อนกลับไปดูก็จะรู้เลยครับว่า สูตรหวยมันไม่ผิดเลยครับเห็นไหมครับนี่ครับ สูตรหวยมันไม่ผิดเลยแต่ มันผิดที่เลขดับมันมาโกหกเรานะครับแค่นั้นเองนะครับ เลขดับโกหกเราครับ ถ้าท่านมีสามสูตรนี้ไปใช้นะครับ ก็จะไม่พลาดเลขล่างเลยครับเลขล่างจะไม่พลาดเลยแล้วก็ติดตามกันด้วยครับว่า เลขที่จะประกบคู่นี้ครับถ้ามี นี่ครับ เจ็ดสูตรอยู่ในมือนี่ครับนี่ครับ ก็จะไม่พลาดเหมือนกันนะครับ เอาไปจับรวมๆดูนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาติดตามใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆด้วยนะครับ ก็จะมีเลขเด็ดๆให้ดูนะครับผม มีเลขเด็ดให้ดู สูตรไหนมันไม่ถูกเราก็ทิ้งไปนะครับเราก็ทิ้งเราก็ไม่ต้องเอาไว้ครับผม ก็วัน พรุ่งนี้นะครับหรือว่าถ้าวันที่มีเวลาครับจะมา ทำสูตรวิ่งนี้ให้ดูนะครับสูตรวิ่ง ทั้งหมด สามสูตรแล้วก็สูตรที่จับคู่สี่สูตรนะครับ อันนี้จะจับคู่กันได้ดีมากนะครับ จะมาทำให้ดูครับวันนี้เวลาไม่พอครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ